นั่นรู้เท่าบ่ถึงการได้ก็บ่อยากตายพ่อ
แบบ คิดแต่ถึงความปลอดภัยคิดแต่ถึงความปลอดภัย
ที่เฮ็ดอะเรื่องของกูอะ
ของ
บ้านกูอะนะหน้าบ้านกูน่ะกูบ่เกี่ยวกับไผอะ บัดนี้มันเป็นมาบัดนี้เนี่ยก็มันก็สุภาษิตเขาบอกว่าความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด เพราะว่าเขายังเป็นเด็กด้วย
นี่แหละค่ะสร้างเก่าสร้างแก่ค่ะสร้างเก่าสร้างแก่ของหมู่บ้านนะคะ
เพราะ
ก็สิมาขุดเพิ่นขึ้นใหม่
ว่าฉะนั้น บัดนี้มันมีบทเรียนบัดนี้เฮาสิไปเฮ็ดอีหยังอยู่ไสแม่นเฮาสิไปกินข้าวอยู่ในป่าเฮาต้องได้ทำข้าว ปู่ย่ามากินข้าวกินน้ำน้ำลูกหลานเด้ออายุดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้ลำลำรวยๆให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งที่สองก็ว่าไปล่ะ อันนี้นะ
อันนี้เป็นลง YouTube เด้อค่ะ ยูทูบเบอร์
เขาจะบอกว่าเขาเป็นบ้าบ่ล่ะ
บ่ล่ะค่ะ
ถ้าเกาใส่ผ้าขาวมันซุ่มบ้าเหรอเด้
โอ้ยผู้ใดว่าคนนุ่งผ้าขาวเป็นบ้าคนเว้าล่ะค่ะเป็นบ้า
ถ้าเว้าแน่นคนเว้าเพราะว่า
แหวนปูงามๆเนาะค่ะอันนี้เพิ่นเอิ้นอันเพชรหยังก็หยังก็
ถ้าว่า อันนี้แก้วขนเหล็ก
แก้วขนเหล็กค่ะหนูว่าสิบอกคำนั้นหนูว่า
อันนี้องค์ปู่พญานาค
องค์ปู่พญานาคอันสีเหลืองล่ะคะ
อันนี้เพชรพลอย
แก้วขนเหล็กเนี่ยงามมากเลย อีพอเคยมี
แก้วขนเหล็กไม่มีขายนะคะ
ถ้าไม่มีพ่อเคยมีแล้วหายไปแล้วไม่รู้หายไปไหนหลังจากที่พ่อเสียชีวิตแหวนก็หาย <laughs> แหวนก็หาย
บ่ได้ใส่เพิ่นตลอดเวลาเฮาสิไปใส่เพิ่นก็จังค่อยให้ใส่
อืม
ปู่องค์ย่ามาแล้ว
โอ้ยองค์ปู่ก็สง่างามองค์ย่าก็งาม
ฮะ แกเลยซุ่มเสี่ยวขึ้นศาลนี่เอาลักอันนั้นมาซะก่อน เรามีองค์ปู่องค์ย่ามาตั้งแต่ร่างปู่อายุ18 ปีเดี๋ยวนี้ก็65แล้ว
ค่ะ
เอ่อ พ่อว่าถ้าเรามาตั้งศาลแล้วให้ลูก ยำลูกหลานให้ปฏิบัติ ปู่ย่าไปเรื่อยๆคนจะพูดอะไรก็หูไปนาตาไปไร่
โหนาโหนาเอาตาไปไล่
เราต้องใจเที่ยง เราต้องคิดว่าคำนึงว่าบ้านเราเนี่ยเราปลูกขึ้นมาเราก็ยังอยู่
แม่นค่ะ
และบ้านปู่บ้านย่าปลูกขึ้นมาแล้วท่านก็อยู่เหมือนเดิมมันถึงมันจะล้างหรือมันจะสวยจะงามอะไรท่านก็อยู่ของท่าน
ค่ะ
ฝนตกแดดออกฟ้า ครึ้มฟ้าลงอะไรแกก็อยู่บ้านแกก็เหมือนเราอยู่บ้านเรานั่นแหละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราตั้งแล้วคนมาว่าให้ทุบทิ้งหรือว่าให้โยนทิ้งหรืออะไรก็ช่างไม่ต้องไปฟังของใครพูด
อืม ใครไม่เชื่อเราเชื่อของเราเนาะปู่เนาะ
ใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ใช่
หนูก็เชื่อในจุดนี้ค่ะหนูกับลูกหลานพญานาคคือกันค่ะ
มัน ไม่เป็นไรมันอยู่ที่ใจเรา เรารักของเราเราก็
บ่ว่าเฮาสิเห็นอยู่ไสแค่ว่าเป็นร่างของเพิ่นสิเป็นหินเป็นปูนเฮาก็ศรัทธาเนาะปู่เนาะ
ครับปู่ก็อธิษฐานว่าลูกหลานอยู่ในบ้านวังด่านอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ไหนหรือว่าอยู่ในอำเภอปากคาดเนี่ยจังหวัดบึงกาฬเนี่ยลูกหลานเนี่ยไปทำงานอยู่ทางทิศแดนใดไกลอยู่ในขั้วโลกของเมืองไทยนะขอให้สุขกายสุขใจสุขเลิศล่านภาลัย
ค่าเข่านะ
แยกเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญใส่ออก จ้าจ้า ฉันพระพุทธเด้
เพิ่นให้แต่งของปู่พญานาค บ้านหลังสวยสวยงามมากค่ะ
เอาหมอลำบ่ได้เนาะ
มีหมอลำอยู่บ่
รักบาทพุ่นละแม่ก็สิมือใดบ่ทันฮอดได้มืออยู่
เดี๋ยวว่งแล้วบ่สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นเจ้าบ้านนะคะ หลานสาวค่ะ ก็ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดพิธีค่ะ เอาปูขึ้นจากบ่อจากสระเนาะค่ะเนาะเอาปูเอายาขึ้นจากบ่อจากสระ อันยายหน่อยสิเว้าหลายไปกว่านี้บ่ได้ค่ะ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะ เอาเท่าที่ว่าเฮาถ่ายได้นี่นะคะ ปูเพิ่นสิพาเอาขึ้นเนาะค่ะ ขึ้นจากสางจากบ่อหลังจากสิถมเพิ่นลงไปเนาะค่ะเนาะสางปากบ่อนะคะก็สิขุดลงไปลึกส่ำใดพ่อใหญ่ดอม
ฮอดน้ำ
ฮอดน้ำเออลึกอีหลีได้ลึก
แต่ว่าเอาขึ้นบ่ได้
เดี๋ยวข่อยสิมาซอย
น้ำมันออกแห้ง
ดึงพุ่นน่ะพุ่นบ่อพี่น้องเอ้ยเอาเพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็สิมาอยู่นี่นะคะนี่เพิ่นก็สิมาตั้งแต่งานอยู่นี่นะคะอันน่ะป้าปูเพิ่นมาพาเอาขึ้นนะคะอันส่วนยายหน่อยก็มีธุระค่ะก็สิบ่ได้อยู่ตอนเพิ่นเฮ็ดพิธีเนาะยายหน่อยก็สิได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะอย่าลืมค่ะกดติดตามช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ยกไปนี้นะอันพระองค์ทั้งหลาย นอนอยู่ในห้องแอร์
โอ้เพิ่นตัดเป็นรูป
สร้างมาหัวกล้วยนะแม่
ช้างม้าวัวควายคือเพิ่นตัดแล้วเพิ่นก็สิห้อยบ่จ๊ะโอ้เพิ่นเก่งเนาะเพิ่นตัดได้
โอ้ โอ้มาแม่บักลาบักลาอีหลาก็บักลามาแม่ลูก
ทั้งอะไรนี่ พุ่นน่ะป๊าดเอาหยังให้ไก่กิน เอาน้ำ พุ่นน่ะไก่ผู้ละโต หมอไก่
สมมุติรักษาลูก ไปลูกหลานสิเฮ็ดแต่ความดีสร้างแต่ความดีลูกสิถามพ่อถามแม่ซะก่อนบัดนี้เฮ็ดหยังมันผิดมันพลาดไปแล้วก็ ปู่อำก็ขออโหสิกรรมให้ลูกให้หลานมาบัดนี้ขันดอกไม้สาธุ
มาขอขมานะขอขมาปู่
สุรา
ที่ว่าเพิ่นถมสร้าง
เองโกโมโทสรันดานดาเตมาคือนี้ ขออัญเชิญครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองลูกหลานของข้าพระพุทธเจ้าอำอมรินทร์นาคานักราชนักปราชญ์เมืองบาดาลลูกหลานที่ตั้งศาล ศาลท้าวพระชัยมงคลกับเจ้าปู่เจ้าย่านะที่นี้นะขออัญเชิญ อัน แม่เจ้าธรณีก็ให้ยับใหญ่ใส่สวยเอาขันยาธรณีมาเลย เอาขันยาธรณีมาเลี้ยงเพิ่นตรงนี้เลยมาก่อนเลยเลี้ยงยาก่อน เอาจุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นนะลูกหลานก็ไปยกขันดอกไม้ให้เพิ่นยกขันเอาอันนี้เอาไปไว้หันหันสักวันเอา ก้อนตีมา หันหันหันพุ่น เลี้ยงยาธรณีก่อนบัดนี้นะเอายาธรณีสันก่อนหมู่เด้อ ลูกหลานสิขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานให้อยู่ดีมีแฮงบัดนี้มาตั้งบ้านตั้งหอตั้งห้องแล้วบ่ได้ถิ่มบ่ได้ละบ่ได้ปาได้ไล่บัดนี้มาด้วยใจจริงเด้อ ลูกหลานบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปาหูบ่แจ้งตาบ่ใสลูกยังน้อยยังหนุ่มบ่ฮู้จักหยัง ทำไมมันแก่นจังน่ะพ่อ อะ
ใหญ่แน่
กอดใหญ่กู โอ้โห เงาไปนี่เนาะ ท่านเห็นเนาะ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเด้อ อุดหนุนจุนเจือ ให้ถืกรางวัลที่หนึ่งก็ถืกรางวัลที่หนึ่งอีกคือเก่าละหมดทุกผู้ทุกคนนะ ผู้มานี่ล่ะ ให้มีแต่โชคแต่ลาภ ให้มีแต่โชคแต่หมาน ให้โชคหมานข้านอ่อน ผู้ถ่ายวิดีโอก็ขอโทษขออภัยเด้อ เทื่อเว้าไปบ่แซ่บบ่นวลก็ได้
เอาตามที่ปู่เว้าโลดจ้ะ
เว้าบ่แซ่บก็ขอโทษขออภัย
วิดีโอนี้ก็จะแพร่ออกไปทั่วโลกนะคะ เพราะว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่
ตามที่จริงปู่อำบ่ได้ออกยูทูบจักเทื่อเด้
เป็นครั้งแรกเนาะปู่เนาะ
ครั้งแรกในชีวิตเลย
จากช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวค่ะ
เพราะว่าไม่ให้ลูกหลานเข้ามาถ่ายทำ
ปู่นี่จะไม่ค่อยออกสื่อใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่
แสดงว่ายายหน่อยโชคดีเนาะ
สงสัย
ยายหน่อยโชคดี ได้ถ่ายปู่นะคะ
ตายทหารอีก ปู่ซอยแม่ลูก มันคือเป็นนักสั้น ดอกบัว
เอามาถือกล้องให้แม่หน่อย แม่จะช่วยปู่ตี แล้วเฝ้าไปสร้างสีกระถาอยู่บ้านได้เดี๋ยวนี้ อ่ะ ซอยปะปู
โอ้ย อย่าสูบ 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 มันสิไหม้ขา
โอ้ ขอโทษขออภัยนะปู่เด้อ มาซอยปู่
ตายแค่นี้
อ่านบ่
เอาเจ้าเต่าต่อกันหนึ่งพอ
ตรงไหน ตรงนี้เนาะ
เออ ตรงนี้
อ๋อ
ชีวิตดอกกับจุดเบิดตัว ใส่ชีวิต คือบ่ใส่สิบ
ได้แล้ว
ก็ชรันดาวเองพูดนะ เอา
เอกของปู่ อันนี้เขาเอิ้นอีหยังอ่ะ ไอ้ปู่
อันนี้
ตี
หลัก
ความหมายคือหลัก
ชัยมงคล
หลักชัยมงคล
หลักพระชัยมงคล
มงคลเก้าอย่าง
มงคลเก้าอย่าง พระชัยมงคลน่ะ พระภูมิเจ้าที่มีลูกชายอยู่เก้าองค์
เหรอคะ
อยู่ในคัมภีร์ไปอ่านเลย ถ้าไม่เชื่ออำนะ อันนี้พระชัยมงคลเป็นคนรักษาลูกบ้านหลานเมือง ภูมิเจ้าบ้าน แต่ละองค์แต่ละองค์จะรักษางัวรักษาควายไร่นา รักษาบ้านเรือนอิหยังก็หลายสารพัดจนฮอดเก้าองค์บ่ล่ะ แต่ว่าองค์ใหญ่ที่สุดคือองค์พระชัยมงคล
ค่ะ
ที่รักษาภูมิบ้าน
ค่ะ
เรามีบ้านเนี่ย เรามีรั้วมีอะไรเนี่ย เราจะไปไหนเราก็ครอบปู่ก่อน
ค่ะ
ปู่ เจ้าปู่เจ้าขา ลูกหลานไปทำมาหากินหรือลูกหลานไปเที่ยวนะ รักษาบ้านเรือนนะ อย่าให้มีโจรขโมยอะไรทำนองนี้นะ เออ ท่านก็รักษา
ค่ะ
จะมี เออ เอายกมาเลย
อันนี้ก็ลาปู่เลยนะคะ มีแขกอยู่บ้าน โอ้ย เสียดายเวลาจังเลย
ติดค่าร่มปู่ละล่าสามเทื่อละ
<laughs> บ่ได้ไปจักเที่ยว ห่วงอยู่นี่ละ ลาสามเที่ยแล้ว มีสามเด้องวดนี้มีสามเด้อปู่ 75 เพิ่นว่านะคะ
ยกเลยลูก เออ โอเค
เสร็จแล้วค่ะ ตั้งพิธีพาปู่พาย่าขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาจากบ่อแล้ว ปู่ย่าค่อยขึ้นมาได้แล้วค่ะ หลังจากที่อันหลานเพิ่นมาได้ที่หม่องนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยถมค่ะ เพิ่นถม นิดหน่อยก็เว้าหลายเพิ่นก็หนีบ่ได้ละค่ะ ก็เพิ่นบ่ได้บอกปู่ย่าตายายเนาะ ตามประสาเด็กน้อยล่ะค่ะ เพิ่นก็เลยถมที่ ถมสร้าง บัดนี้มันก็อยู่บ่สนุกบ่สบายค่ะ ก็เลยมาเฮ็ดพิธีอัญเชิญปู่ย่าขึ้นมาไว้ข้างบนล่ะค่ะ เห็นบ่ พญานาคงามงามพี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อใหญ่เลิศ มาดูมาแลลูกหลานเนาะ
เออ มาเบิ่งลูก
จ้ะ เพิ่นเฮ็ดพิธีแล้วแล้ว เพิ่นก็พากันกินข้าว ได้ยายหน่อยสิพาไปเบิ่งพาข้าวเนาะพี่น้องเนาะ การกินข้าว เอาเลยค่ะ
ครับแม่
คุณน่ะ ป๊าด ของกิน ซอยจุก็มี ซอยจุก็มี พุ่นพี่น้อง
เออ
เพิ่นเฮ็ดพิธีแล้ว เพิ่นก็มากินข้าว อร่อยไหมคะปู่
อร่อยค่ะ
ก็บ่ล่ะค่ะ ขับรถสิไปธุระอยู่นะคะ ป๊าด มีฮอดอีหยัง เพิ่นเอิ้นอีหยังนอน้ำนี่ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บเนาะ
เหล้าไหครับ
เออ พอดีอันมาส่งคุณยาย โอ้
อะไรมันวันอยู่บ่อะไรครับเดี๋ยว
เบิ่งให้ถ่ายเบิ่งใกล้ๆเนี่ย ไอ้ซอยจุ ซอยจุนะคะ ซอยจุ ซอยจุ โอ้ย น้ำจิ้มก็น่าอร่อย เป็นตาแซ่บคักเนาะพี่น้อง
คัก
ค่ะ จากบ้านวังดานเด้อค่ะ ตำบลหอคำ <laughs> อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ
กำลังทอดกับไปหาหมู่
เพิ่นกำลังอันกินข้าวเป็นตาแซ่บพี่น้องนะคะ ก็ยายหน่อยย้อนกลับมาอีกเทื่อนึงค่ะ มาส่งคุณแม่ มาเชยมาชมบารมี
เจ๊เป็นได้เปิดยูทูบเบอร์ป่ะครับ
ยูทูบเบอร์ค่ะ ช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวนะคะ
กินพาเที่ยวเอาไปได้
เห็นหยังข่อยกระทายค่ะ เห็นหยังข่อยกระทาย
อะไรอะไรถ่าย
แต่ถ่ายในสิ่งที่ดีค่ะ
น้อย
ซื้อหน่อยบ่
จ้า
ค่ะ
บ่แม่นยูทูบครับ
เฮ็ดหยังค่ะ
รีวครับ
เรียวค่ะ เรียว ของข่อยก็เฮ็ด ข่อยก็บ่เฮ็ดแล้วล่ะ ข่อยเซาเฮ็ดแล้ว เพราะว่าประเทศที่ข่อยอยู่มันไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้ ข่อยก็เลยยุติ ประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ
ที่ไหนก่อน
เอาไม้
ประเทศไอซ์แลนด์ ขั้วโลกเหนือ เอาพาคุณตาไปธุระก่อนค่ะ
จ้า
เห็นเพิ่นมา ผู้อำเพิ่นบอกว่า ยายหน่อยบ่ได้อยู่บ้านเฮาได้
แม่น เพิ่นเว้าอีหลี
ขี่แต่แมงปอไปไส
อ้าว ค่ะ
คือกูนะ
ขี่แต่แมงปอ
บ้านกูละขี่แต่เกียน บ้านมันขี่แต่แมงปอ
<laughs> เพิ่นฮู้ค่ะ เพิ่นเห็นยายหน่อยเพิ่นก็ทักเลย โอ้ย เจ้าบ้านเจ้าบ่ได้อยู่นี่เด้เนาะ ว่าซั่นว่า
พากินพาเที่ยว
ค่ะ ยายหน่อยพากินพาเที่ยว ยายหน่อยก็เลยว่า โอ้ย ก็อยู่นี่ล่ะ ก็อยู่แต่พร้อมน้ำสร้าง สร้างนี่ล่ะ แต่ว่าบ่ค่อยได้อยู่บ้าน ก็บังเอิญได้
สร้างอยู่แต่ว่า
หักพลัดถิ่นค่ะ
วังมันอยู่ต่างประเทศเพิ่นว่า
เพิ่นว่า ปู่เพิ่นว่านะคะ วังยายหน่อยอยู่ต่างประเทศค่ะ
หัวแดงเพิ่นว่า
ก็กลับมาคือเก่าล่ะปู่ จังได๋กับบ้านเฮาอยู่พี้
ให้ฮ่งให้รวยเด้อ
ขอขอบคุณค่ะ สาธุ สาธุนะคะ
ให้รวย
ลูกหลานก็สิพาฝรั่งไปธุระก่อนเด้อ
ครับผม โชคดีเดินทาง
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติดตามช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ บายศรีสวยมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ